นี่เราก็ได้มาตกปลาที่ชลบุรีนะครับ เป็นสะพานราชนาวี แต่ตอนนี้น้ำลง นี่นะครับ เขาหาอะไรกันอยู่ ตอนน้ำลงนะครับ เราก็จะลงไปหากับเขามั่ง ขณะนี้เราได้มาสำรวจธรรมชาตินะครับ
มันมีอีกตัวใหญ่
นี่ครับปูใบโอ้โหตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตามเนี่ย
ตามกระบอกไม้ไผ่
ตามไม้ไผ่ตามไม้ไผ่ตามล้อรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตัวโคตรใหญ่อ่ะ
อะไรจะมาแย่งของหนูเลย
ชอบตัวมากเลยอ่ะ
นู่นแม่บอกฝั่งแถวๆ
โอ้โห
นี่ครับ
ฝั่งนู้นน่ะ
เนื้อมันเหมือน
ปูใบ
ตรงไหน
ปูม้าไหมตัวเอง
ไม่ค่ะคือแบบว่าเปลือกมันจะแข็งกว่าปูม้า
อ๋อเนื้ออร่อยกว่าไหม
ก็เหมือนกันนะคะ
คล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่กล้ามมาแต่เนื้อกล้ามมากล้ามเขาขายโล250
โอ้
เราได้วัตถุดิบแล้วครับ
อ๋อ
เอาออกไง
กลิ่นดีมากแม่ นี่นะ
โคตรหอม
ล้างได้เฮ้ย
เฮ้ย โอ้เละครับ
<laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล ของมันยังไงวะ โอ้ย
กระท้องมาเลย
โอ้ย
มาตกปลานะ นี่ไง มาแล้ว มันมีไข่ด้วย
โหโคตรเซียนอะ
โอ้ยมีตั้งหลายตัว
ข้างในนั่นเหรอ
เออ
ใช่เหรอ เดี๋ยวหนูจับไปให้
มีปูใบนะครับ
โห ผู้ค้นพบ นี่ค่ะผู้ที่ค้นพบ
เหลืออีกหนึ่งตัว เอาออกไม่ได้
ปูใบสันดอก ลบ โทษนะลูก มานี่มา
นี่ไง มันเข้าไปในรูนี้
ตายแน่เอ็งตายแน่ มันเข้าไปนี่ยังไง ตายตาย
ไปพี่ทูกัน
หนูว่าหนูจะ
เรียบร้อยครับทำลายธรรมชาติไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าวปูหาย
เฮ้ย
มันกระโดนไปทางไหนอะ
เฮ้ยอย่านะ ล่วงไปแล้วครับ
อ้าวไม่ใช่ปูหายครับ กระเด็นไปไหนแล้ววะ
โอ้ยเสียดาย
ปูหายนะครับ
โห
นี่นะครับปูใบ
ของมาเลย
นี่ก็ได้มาครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
ไซส์กำลังกินเลยครับ
เห็นกันหรือเปล่า
ท่านผู้ชม
โอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้ ไปแล้ว
เรามาดูกันนะคะว่ามัน โอเคเอาไปเลย โอ้
โอ้ย เดี๋ยวนะเอ้ยโอ้ย
เราต้องจับกล้ามมันด้วย เออแล้วเดี๋ยวหนูจะทำไงดีวะ
มันเหลืออีกกล้ามนึงอะค่อยๆปล่อยดิ
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอ้ย
อุ้ยกล้ามมาเลย
นี่อุ้ย
อุ้ย
กล้ามหลุด อุ้ยหมดเลย
อ๋อ ไม่เป็นไร
จับเลยไม่เป็นไรอันนี้มัน นี่นะครับ พี่ชายบอกเอาให้เต็มถุงใช่ไหมน่าจะล้นนะ
<laughs> เออเนี่ยจับไปเนี่ย เราต้องแบบเก็บทรงนะ อุ้ยนี่ไงตัวนึง
ไหน
ตัวนึงไป
เดี๋ยวนะ
ไหนวะ อุ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ปูนี่ไม่ค่อยหนีบ เฮ้ยมีปลาด้วย
ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาคออู้ปลาตีน
อุ้ยสวยอ่ะ
ปลาอะไรวะ
เอาไปเลี้ยงได้เหรอวะ เห็นไหม ไหนดูหน่อยนะ
อุ้ย ปลาตีน
อุ้ยไม่ใช่ ไปเลี้ยงมันจะตายไหมเนี่ย
หนูว่าไม่ตายหรอกถ้ามีออกซิเจน
ตาย 100%
ปลาอะไรอ่ะ
ปล่อยมันไปเลยเนาะ
ปล่อยเถอะ เอาไปก็ไม่รอด โนไปปล่อยตรงนู้นไหมตรงนี้มันไม่รอดหรอก
พี่นี่ตรงนี้ตัวนึงอะ อยู่ในซอก
นี่ไม่มีอีกแล้วครับผม
แล้วเรา จะได้อาหารมื้อนี้อีกแล้ว
เราเป็นผู้ค้นพบปูใบครับผม ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ ซึ่งเราก็ทำการมันเอาออกมานะคะว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ โอ้
โอ้นี่นะครับตัว
ไซส์กำลังกินเลยครับผม สวยงามมากครับ ระวังหนีบนะครับผม
นี่นะครับ
โอ้โอ้โอ้โอเค ผ่านไปแล้วครับหนึ่งตัว
ยอดนะครับ
นะคะ เนี่ยครับผมชื่นชมกันไป
นี่นะครับปูใบนะครับ นี่นะครับ
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการหาวัตถุดิบปูใบนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะคะแล้วเราจะ ไปทำการ
สีผิวเหมือนปลาตีนเลยนะครับ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะนี่คือตรีนของดิฉันเองค่ะ โอเค โอ้โห
ใส่ต้องทุบหักครึ่งเอาไว้
โอเคโอเค ตอนนี้ก็ เนี่ยเสียดายตัวนี้ทำไงดีอะ
ใส่ด้วย
เมื่อกี้มันจะใส่ออกมานะมันเห็นหนูมันก็เลยมุดหัว
ตัวนี้มันปูม้า พิษมัน
อ๋อเนี่ยเหรอ
พิษส่งเยอะมากเลยนะ
ทำไมลึกเหมือนเซียนเลยอ่ะ อย่าเลย มันจะขึ้นไปไหม มันจะขึ้นไปไหมโอเค แกมองไม่เห็นฉันก็มองไม่เห็นแกเหมือนกันแต่ฉันใช้ความรู้สึก
เอ้ยเรียบร้อยโดนไปแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรแกอ่อนแอเอง อ่อนแอแท้ๆ
นี่นะครับปูใบ เดี๋ยวตรงนี้ก็ เล็ก นี่
ฮะ
อ้าวมันหายไปไหนตัวนึง
นี่ไง
คู่กันนี่หว่า
วันนี้นะคะเราก็ได้ทำการหาปูใบแล้วก็ปูม้านะคะโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะคะก็มาแบบว่า มั่วๆนะคะแต่วันนี้ก็เกินคาดคือเราได้แบบปูใบเยอะมากคือแบบสวยด้วย แล้วก็เปิดโลกมากค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จแล้ว โอเคก็กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ
ไปทำเมนูอะไรกินเอ่ย ยังคิดไม่ออก
ก็ถ้าเป็นเบสิกก็น่าจะลองเอาไปต้มหรือว่านึ่งดูเพราะว่าก็เราก็ยังไม่เคยกินเนื้อปูใบนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองไปทำแล้วก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าเนื้อปูใบจะเป็นยังไงค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
นี่นะครับผลประกอบการ ปูใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันว่าจะได้เมนูอะไร รู้จักเปล่าแบกกริว
ทำไมอ่ะ
นี่นะครับ
จะไปทำอะไร
เราก็จะมาทำเมนูปูกันแล้ว
ตามมาเสื้อตัวโปรดเลยด้วยใส่แล้วหมานใส่แล้วเฮง
เราก็มาทำการล้างปูที่เราไปหามานะครับ
คือวิธีนี้คือเป็นวิธี ที่ ไม่มีใครสอนนะคะ <laughs> ทำเองค่ะ
โอ้นี่นะครับ สุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหน นี่นะครับเราได้แล้ว วัตถุดิบที่ไปหามาเอง งับโขดหินมือแทบแตกนะครับ กินท่ามกลางบรรยากาศ น้ำลง นี่นะครับโคตรเด็ดเลยนะครับ
เนี่ยเธอถ่ายซูมๆให้มันเหมือนกล้าม阿拉斯ก้า
พี่อย่าถ่ายนะอย่าถ่ายหน้านะเพราะว่าไม่ได้ใส่แมสแต่คนตามาก
โอเค
เดี๋ยวโดนด่า
ตอนกินเนี่ยนะ
บอกว่า กำลังอ้ากิน
นี่นะ
มาเนี่ย
อยู่ใส่แมสไม่ได้
ตัวนี้นะคะจะเป็นปูม้านะคะตัวนี้ที่เราจับได้ก็เพิ่ง ต้มเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวนี้จะออกแนวเหมือนปูไข่อะค่ะเนื้อจะเหมือนปูนาบ้านเราค่ะ ถ้าเป็นเนื้อกับเนื้อที่กล้ามนะ สดอร่อยดี
สุดยอดเลยครับโอ้โหอย่างนี้นะน้ำจิ้ม
<laughs> งาม ใช่ดูมันค่ะคุณผู้ชมเลิศมากดูสิ
เทใส่นะ
อันนี้คือปูธรรมชาตินะคะหาเองกินเอง ต้มเอง
วันนี้เราก็ได้ตกปลากันอยู่นะครับ สะพานราชนาวี ได้ปลาเห็ดโคน2ตัว แล้วก็หายเงียบไป สงสัยมันจะไม่ใช่วันของเรานะครับ หลังจากกินปูกันเสร็จแล้วก็นั่งตกปลากันต่อ น้ำเพิ่งขึ้น เป้าหมายคือปลาใบปอนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ปลาอะไร สีสวยเหมือนปลาบูครับ ลองออดออดออด ยามค่ำคืนครับ ตกปลาใหญ่ครับ รอเสียงลอกลั่นอย่างเดียว ปลาไม่ได้ ก็คิดซื้อว่ามาเที่ยวครับ ปลาก็คือกำไรชีวิต วันนี้ก็สวัสดีครับ จบทริปแต่เพียงเท่านี้